สวัสดีครับ วันนี้แนะนำหนังใหม่สัปดาห์นี้ครับ Transformers กำเนิดจักรกลอสูรครับ จากประสบความสำเร็จจาก Transformers ของไมเคิลเบย์ 5 ภาคครับ มาจุดเริ่มต้นใหม่กับ bumblebee ครับ ปี 1980 ภาคนี้จะเดินเรื่องต่อจาก bumblebee จะเป็นปี 1900 ช่วง 90 ครับ นำเป็นรีเซ็ตจักรวาลใหม่เป็นภาคต่อภาคที่ 2 จะเห็นหุ่นคู่ใจครับ bumblebee กับ Optimus Prime และการแนะนำตัวละครหุ่นยนต์ใหม่ๆ หุ่นตัวร้ายตัวใหม่ครับ ยูนิคอร์น ร่างจริงเป็นตัวดูดกลืนดาวครับ หนังจะรวมมิตรภาพคนกับหุ่นช่วยกันปกป้องโลก เริ่มแล้วนะครับ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ หนังได้รับการอำนวยการสร้างโดยป๋าเบย์ครับไมเคิลเบย์เหมือนเดิมครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม